ส่สีาลุงสวัสดีพี่น้องเอจ้ามีปสควัสดีสุขสุคนเจอกันอีกแล้พี่น้องมานกะับซององโซลาพี่น้องเนะ้ยงต้มกับองแคทมานะเป็นมาสอยห้าหดสวนเนาะ่้งเก็บเพาะ เมื่อแล้วก็เก็บเอาพ่อโหดอยู่ได้นะน,นี่น่ะท่านสิมาเก็บโลดกะอยากจะโค้งคุ้ออนผลให้อันนี้แค่เนี้ยงมาเก็บกะจะโค้งอคอุ้นขย้นขย้อเออมันมาโหดอยู่ได้มาเก็บกะทุ่นแหลวคืออีกแล้วทุนดำาดอาใบฝุ่นมาเจ้ากูโหดไก่เลย มันดูยังเอาเืออะไไปมันมาจากงามบันไดนอพักเอาก็ได้บ็นไดนั่นนี่เส้นอาไรมันเอาเข่ายัดเออเดี๋ยวคันบัลลืมสองสมือจะไปเชื่อให้ บ้นปซื้อรถเขามีใครบ่มันก็ไ้ใหญ่แหงไปใหญ่วัานี้หน่นหอยหนึ่งผนึ่งนะเราบอกอันนี้อบัวตอน,นาดนขุด <laughs> นะได้เดี๋ยวนี้นาเาก็ไปอุดจะแล้วจะมีออแต่ ผักชนโคกห้าสี่หดประมาณวันบระมาณวันพี่น้องหดตอนเช้ากับตอนแรงเนาะหดผักในตอนเช้ากับตอนแรงคันชมุดว่ามันเป็นดอกเป็นโซ่เลยเฮากับสีหดเวลาเดียวตอนค่ำหดสามสองสองเวลา พักคณะไม่นแล้วอันนี้คือคณะคณะกวางตุ้งมามีชวนนี่นโัดใกล้ๆกันในตีเลยคนละ,นละสด<ฮ>วนฮาราจักรียางไปทางดใดนนอ,อ้า

ชิงคายโมชิงคายนี่สิลายก็มูบ่จักบลาทามันเป็นนี่กินกับปลเม็ดโมชิงคายนี่แหละลายอ้อมสวนบ่มีเออหกหกเออมันน้อยแล้วมันแซ่บได้มัในใหญ่เลยกับปลาปันใดโต๊ะน่าเห็นนะ เราไป้มาปลูกอันนะ่้นะเอากระต่าโตก็มามักนาดพี่น้องนะจังมมอได้เลยชิได้กกินโคดให้มันทัวเดอ้ออันนี้เด้เบี้ยมะพริกเนาะเบี้ยมะพริก เต่มมะเขือบะมี่่บอบะมีมีแต่เบี้ยมะพริกตัวนี้เจ้าคือบ๊โมดเลยโอ้ยกามะเขือคนคันชิไม่เห็นลูกมะเขือเทะยูเรียบชิปลูกหอกยังเด้นี่ชิปลูกลงบะมีทางนี่มันสิติดบอบอเคยมีจังเถื่อนะปลูกบอใส่ทางนี่

ติดคุกชาวปียืมที่งข่ยก็ไม่งข่าวในเดิมพี่น้องบนป้าน้ะพี่น้องเขาลืมแล้วพี่น้องลืมมาแล้วเฮิงเกินนั่นแหละไปชงขา่าวกันไปชงแต่เล็กๆเลยเฮิงกับลืมแล้วเออเลยเฮงผู้อันนี้ประกาศประกาศตุ้ดนะเฮ้ยนี่นะ <S <S อะพอนี้จำหนี้พอดียินมันจมประตูแห้งเนาะ กมาักกาดนอใหญ่่นี่กระพัวมาเนี่ยันยใหญ่ๆออันเป็นยังเอา่มีกัวจะกูเอน่ยได้ยินต้องกินกระตอมกะพัวเนกปกาศประกาศตดเนี่ไปแต่ได้ยินันเลยสอนไปอยากไป แค่มาถือได้ไปสอนกนได้สอนซีบาสเลยซีคำคำนี่เต็มวนนี้พ๊อลมแหง้งนะการลงน้ำกับซีเป็นคืดคดอ,อ,อยากอืดๆน่ไหลเตื่นแล้วและ้ว่าอ้าวแล้วมาก่อนผมมาจับ ตัวน,นี้เฮ้ยก็แม่นว่าจับใส้ใยา,ย,ยางหรือคู่กเเเ็เล้วเลยดิมักเจ็นๆ็ไเรยๆนน่นนกว็กดีเทืี่น้องเร้ยอยู่ที่ยะ,ล,ะลงไปเปลี่ยนนะตีเอ,อยู่นานลุมอยู่นานลุมสินะเห็น่านี้ ชิปูยังเ,ยกกเลยลองมาางปูน้ำมเป็นอะไรฉืดทั้งมาพักก็หลเลยเดีายซ้ำนี้นะพอดิินยังวะลุงคนมาหางงิน่นบ่อย่าบีอย่าบีดำเอาดีดีทิ้าหนึ่งดอกทน้าหน่ดอก biết Daniel, anh đây, hu hu nhang bạc line, anh anh á, không huốt nhang cả nhang, gà sinh khai cả nhang, ăn nhang ขึ้นอย่างงบักนานๆจ้าลองเห็ดวิธีใหม่ไปลองเลยแต่ว่ามีไฟปลูกดอกบบบปลูกเนี่นี่นะลองเบิ่งว่ามันสิติดหรือเปล่าปลูกใช้คิดดินนี่ติดบ่กัวขนาดน่ะจะไปปลูกใกล้อันนานพักห้าผูกเท่าเค้ม ตีแล้วตัวอากาวตีเอา,า,เ,อาเอาหน้ามาหดเลย<ป>จะหดยัง<ป>น่าเนี่ย<ป>จะหดยังตาเราไปใสไปสจายาบไปไปตาเราไปสื้อจามาบ่เะบนะ คันบติดเดียวสิบตีเทียนกระซิวชีดน้ำมาโล่เฮ้ยเง้ยแค่นี้แหละให้หว่อก็ได้จะลมมาแล้วเยอะดอกไม้ก็มา ดำมฮดะฮอดก็ดอกเสรษทีนี่มะฮอดมะฮอดแบบนี้ดำก้ามะพองมะพริกนี่โุ่นึ่งมันตัวดำหอยเห็นอะไรเดี๋ยวน,นี่เสียน้ำจะซื้อมะฮอดไปไวเราไปเทหนำทิ่มได้เดี๋ยวนี้ บ่บอต้องบีบดอกแต่ว่าเฮ็ดอ้อมอ้อมกล้ามันก็ได้นี่เด้อน ality, ี่เด้อหนึ่งนี่ผักไผ่ผักเพลวนี่ ปุ๊บปุ๊บเป็นปับโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะขอบใจสุขู่สุคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไคร้รอกันคลิปนะพี่น้องสบายดีซองเคยลาน้าพี่น้องสบายดี